เมื่อน้องซาตินถูกจับ
ไม่
ไม่อะไม่ได้ปิด
ไม่เขาบอกว่าปิดผมไม่กล้าปิดหรอก
ปิดครับไม่ถึง ไม่ไม่
ปกติเนาะอย่างช่องทางน้องเขาก็นั่นแหละครับจะเป็นแนวรีวิว
สายรีวิว ปลอดภัย
ก็เลยมี
มันเป็นเหตุการณ์ที่น้องซาตินอยู่กับเฉาก๊วยนะครับ หรือราชาโครงไก่ในตำนานนะครับ บอกเลยว่าโดนทั้งคู่นะครับ งานนี้เรียบร้อยครับ แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ฮันแน่ ก่อนจะไปดูคลิปสนุกๆมันๆในวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะมาบอกทุกๆคนนะครับ ตั้งใจฟังให้ดี ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นเวลาของทุกๆคนแล้วนะครับสำหรับในวงการตลาดหุ้นในเดือนสิงหาถึงกันยานี้นะครับ มีความผันผวนสูงมากๆนะครับ นั่นก็คือโอกาสสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆนะครับ หรือนักเทรดทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก๋า มีโอกาสนี้รีบคว้าไว้ครับ โดยโบรกเกอร์ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือ FBS นะครับเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลกเลยนะครับ ที่มีผู้ใช้มากกว่าหลายล้านคนเลยนะครับ และยังได้รับใบอนุญาตจากสหรัฐอเมริกานะครับ ใครที่สนใจเทรดหุ้นและยังหาโบรกเกอร์ดีๆไม่ได้ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ ในใต้ description ไปดาวน์โหลดกันได้ หรือแม้กระทั่ง คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ โหลดทันทีได้เลยนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วทุกคนจะเห็นทันทีนะครับว่าที่นี่มีครบทุกความต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับของตลาดโลกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้นคริปโต หรือแม้กระทั่งคู่สกุลเงินนะครับ สายเทรดถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งทำให้นักเทรดทุกคนนะครับมี mindset ในการเทรดที่ชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ และใครที่อยากจะเทรดแบบจริงๆนะครับ และยังไม่มั่นใจในฝีมือในการเทรดนะครับ ที่นี่เขายังมีบัญชีทดลองนะครับ ให้คุณได้ลองเล่นกันนะครับ เอาง่ายๆลองเทรดลองฝึกฝึกฝนวิชาไปเรื่อยนะครับ ฝึกในเรื่องของการดูกราฟ ดูแนวรับแนวต้าน ดูในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักเทรดทุกคนต้องมี FBS นะครับ มี leverage เริ่มต้นให้กับคุณที่ หนึ่งต่อ ห้า นะครับ และ หนึ่งต่อ สามพัน เอาง่ายๆคือคุณสามารถเทรดด้วยเงินที่มากกว่าเงินที่คุณฝากเข้าไป มันคือ leverage ครับ และที่นี่เขายังมีเครื่องมือ ซี เอฟ ดี มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ รายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีโลกนะครับ หุ้นหลักนะครับ โลหะ สกุลเงิน คริปโตเคอเรนซี น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาตินะครับ FBS นะครับ มีเงื่อนไขการเทรดที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำแค่ ห้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ผมจะขึ้นตัวเลขประมาณนี้นะครับ ห้า ดอลลาร์เท่ากับ อ่า ประมาณนี้ มีทีมงานนะครับ คอยสนับสนุน support ทุกๆคนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เจ็ด วันที่คอยดูแลทุกคนนะครับ มีค่า spread นะครับในการเทรดแต่ละครั้งเพียงเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดเจ็ด pip นะครับ ซึ่งน้อยมากๆ และในการเทรดแต่ละครั้งนะครับคำสั่งซื้อการซื้อขายของคุณเนี่ยไวมากๆ ทำงานเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ เท่ากับแบบคนกระพริบตา คือคุณกดซื้อขายได้แบบไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันจะ slow มันจะช้า มันจะไม่ทันการ มันจะไม่ทันจังหวะที่เราต้องการจริงๆ มันไวมาก ถ้าอยากจะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ทั้ง iOS Android นะครับ เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเวลาเริ่มต้นอนาคตการเงินของคุณได้เลยครับ และผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ ตามความเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับอยากให้น้องซาตินแกไม่รอดแน่ผมไม่กลัวหรืออะไรก็ได้อยากจะเจอกับน้องเฉาก๊วยซึ่งตอนนี้เจ้าของแล้วก็ตัวรถอยู่ที่แล้วเขาอุตส่าห์ออกจากขอนแก่นเนี่ยเขาตั้งการรอแล้วเนี่ยเขาตั้งการรอแล้วคือ เขาอุตส่าห์ออกจากขอนแก่นออกจากรังของเขามาเจอกับน้องซาตินครั้งที่แล้วเป็นไงครับ
ครั้งที่แล้วก็
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฝนฝนตกฝนตก
อ่ะแล้วอะไรอะไรอีกอะไรอีกแล้วอะไรแตกอะไรเบรกแตกอะไร
คือก็งงเหมือนกันนะเอ้ยมัน
ยังไง ใช่ยังไง
มันจะเกินไปนะ
เออ
เห็นท้องฟ้าไหม
อ่ะ
พายุกำลังมา
อ่ะ
หรือคันนี้จะเป็นท้ายพายุ
เฮ้ย
เอาให้ไหวนะเอาให้ไหวนะท้ายพายุเอาให้ไหวนะ
อันนี้ท้ายอะไร
หืม
คุณไปทำอะไรมาเพิ่มเปล่าผมรู้
ไม่มีครับ
ผมรู้
เดิมๆครับเพียงแค่แบบถอดถอดเนื้อออกครับผม
ผมรู้ผมรู้ว่าคุณน่ะกำลังดำเนินการที่จะไปแอบทำเครื่องมาแล้วก็เรียกให้ฝนตกเพื่อที่จะให้ไม่เกิดการแข่งขันผมรับไม่ได้ฝนตกก็ต้องแข่ง มันถึงเวลาแล้วจริงๆขอฟังเสียงก่อนนะมา
โอ้ได้เลยสบายมากพี่
ขอฟังเสียงรถคุณหน่อยมาเด้
จัดไป
มาเด้
คือจะจะสตาร์ทพร้อมกันเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะพร้อมมาเลยเนี่ยอ่ะนี่ล้อล้อ้อ่ะนี่
โอ อะไรอะจะเอาอีกเลยกดตูดให้หน่อยดิเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
อุ้ยเนี่ยยังไม่ทำอะไรล้อเลื่อนแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
กดตูดรถไม่ใช่ตูดคน
เฮ้ย
ไปแล้วเนี่ย
อ่ะตาเลยตาเลยอ่ะไม่เสียเสียเวลาเนี่ย
เอาตาเลยตาเลยเอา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 
ฮะฮะไม่กันไม่เสียเวลาโอ้ย
ตาแล้วเนี่ย
โอ้ยผมก็ตก
ว้า ลงเลย อ๋อผมลืมไป
ว่า
เปลี่ยน item มาใหม่
อะไร
ไอเสียไอเสีย
ทำไมเสียมาใหม่
อย่างเดียวอย่างเดียว
ผมขอพูดอะไรอย่างได้ไหม เก็บรถเถอะ
เก็บรถเถอะใช่ฝนตก
เดี๋ยวก่อน คัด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  อันนี้
นี่นะครับแก๊งวัยรุ่นรวมตัว
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เขามาเยี่ยมเยือนเรา เพราะว่านั่นแหละ เขามองว่าพอรวมกันเยอะจะกลายเป็นนั่นแหละอาจจะเป็นการ
นี่ไงเนี่ยอ่าน concept ให้เขาฟังสิ
อย่าอ่านเลย
ผมไม่กล้าอ่านแล้วครับ ใคร
ต้องไปสั่งสติกเกอร์เพิ่ม
ใครจะไปกล้าเล่น ไม่ขำแล้วเจออย่างนี้เจออย่างนี้ไม่ขำแล้วกำลังถ่ายรีวิวอยู่
อ่านให้ฟังอ่านให้ฟัง อ่านให้ฟังอ่านให้ฟัง
อันนี้รถของทางอันนี้เขาทำยูทูบเบอร์ TikTok เหมือนกันอันนี้ผมก็
ครับผม
อ๋อ
อ๋อเขามองว่าเพราะว่าตอนแรกดู
ตอนแรกตอน คันนี้คันนี้จอดห่างครับ มันเหลือ
ขวางอย่างนี้เลยเขาบอก
ใช่ครับก็เลย
เขาไม่กล้ามาทีนี้
ก็เลยจอดใหม่ครับ อย่าเป็นห้อยครับ
รถยนต์ปิดหรอตอนแรก
ไม่ครับไม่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 
ไม่อะไม่ได้ปิดอะ
เขาบอกว่าปิดเหรอผมไม่กล้าปิดหรอกครับ
หมายถึง
มอเตอร์ไซค์จอดจอดตรงนี้ใช่ไหมตอนแรก
ไม่
ไม่ครับ
รถรถกระบะผมจอดตรงนี้ครับทีนี้มันมีรถหกล้อมาเหมือนเขาจะไปลำบาก
ไปลำบากอยู่เขาบอก
ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยถอยรถแล้วก็จอดชิดใหม่ ครับ ใช่ครับแล้วเราก็แยกย้ายกันเลย
เรา ได้
เนี่ยครับก็จอดถ่ายอย่างนี้นะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างช่องทางน้องเขาก็นั่นแหละครับจะเป็นแนวรีวิว
สายรีวิว จอดถ่าย
ก็เลยรีวิวด้วยกันเพราะว่าผมมาจาก
ใช่ครับ
ต้นประเด็นคือมันขวางรถเดินเดินทางไม่ได้เขาบอกเขาเลยถอยกลับเลยเขาบอก
อ๋อครับ ครับ
เขากลัว
จริงเหรอฮะ
ครับถ้าถ้าไปแจ้งตำรวจมาไม่ถูกนี่นี่เห็นไหม
โอ้
อ๋อ
ก็คือคนเขาสัญจรไปมา
ก่อนก่อนก่อนเดินเลยผมมาจากกรุงเทพแล้วผมก็ถามว่าเออมีที่ที่สามารถจะเงียบๆแล้วจะมาถ่ายได้ไหมเพราะว่าผมก็
ครับ อืม เกรงใจ
ก็ไม่กล้าเข้าไปในเมืองในเมืองครับ
ใช่ ก็เลยหาที่
ใช่ครับ
ที่ที่ไม่มีคน
แล้วทีนี้เราเราเราจ่ายแล้วเขาไปมาเขาเขาเขาโทรแจ้งแล้ว
อ๋อ
พอดีตอนแรกเขายังเราจอดตรงนี้ไง ไปแล้วเขาไปไม่ได้แล้วเขาก็วนรถ
เนี่ยก็จอดท่านี้ถ่ายเปรียบเทียบกัน
นี่ไม่ต้องโทษว่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เขาคงมองว่าเป็นทางอันนี้ขี่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นเลนแคบ
เพราะว่านั่นแหละทางเขาเขาก็แนะนำว่าเออมาตรงนี้มันอยู่ไกลผู้คนอะไรเงี้ย
นี่เราใส่รถรถยนต์มาใช่ไหม
ใช่ครับใช่รถยนต์
ใช่ครับอ่าคุณโดนซีเลงแล้ว
แกไม่รอดแน่ไม่รอดจริงๆด้วย ผมมองว่าตอนเมื่อกี้อาจจะถ่ายสัมภาษณ์กันแล้วเขาอาจจะอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะขวาง
ก็ก็เลยดูเหมือนขวาง
เขาแจ้งไว้ว่าปิดสอง
เขามองว่าปิดปิดถนนใช่ไหม
สองฝั่งเลย เออ
โอ้
ไม่กล้าไม่กล้าก็ไม่กล้า
บอกพูด
โอ้
มารบกวนเป็นวัยรุ่น
ผมไม่กล้าปิดแล้วฮะผมก็เพิ่งมานี่
คือมองว่าเป็นวัยรุ่นก่อกลุ่มครับอันตรายเหมือนกันเนาะ กลัวโดนตีโดนอะไร
อันนี้ยังวัยรุ่นอยู่ไหมได้อยู่นะ
เฮ้ยก็ดีใจดิเขาบอกวัยรุ่นน่ะก็ต้องดีใจสิ
ก็ประมาณนี้นะฮะเมื่อกี้ทางชัยวิวก็รีวิวรถนั่นนี่นั่นนี่แล้วทางพี่ตำรวจเขามาให้ความอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ใช่เพราะเราทำให้ไม่สะดวก
ประมาณนี้ เพราะว่าเพราะว่าเขามองว่ามันทำให้สะดวกเพราะว่าหนึ่งเลยคือประชากรอาจจะเยอะอะขวางถนนและพวกนี้ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่
ไม่ดี
ไม่ดีนะ ก็ประมาณนี้ตอนแรกเราก็ถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
พออันนี้ปุ๊บฝนตกฝนตกแล้วไงต่อ
ฝนตกแล้วก็จะยกเลิก
ฝนตกแล้วอย่างนี้เลย
อย่างนี้อ๋ออย่างนี้นะ
มาดูเลย ต้องยอมรับต้องชื่นชมนะว่าท่านท่านมาไวมาก
อ่า
มาไวมาไวมาไว เขาคงมองว่าแน่นอนอย่างนี้ฮะเขามองอย่างนี้แหละดูเหมือนปิดถนนเพราะว่าถ่ายมันต้องแบบมี movement นิดนึงฮะท่าน
แยกย้ายกันดีกว่านะ
ครับ
โอเคครับ
ฝนตกแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมันก็ปิดเลนนี้ถนนเลนนี้จริงๆแหละ
ครับครับ
อืม
ครับขอบคุณนะครับ
นานๆดีกว่า
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ดูแลนะครับท่าน
ไม่ใช่กับแข้งได้จริงครับ ลงคอนเทนต์ครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงรอดไหม รอดไหม
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่ผมบอกคุณแล้ว คุณไม่เชื่อผมคุณพาผมมาที่นี่ได้ยังไงทำไมทำไมคุณไม่พาผมไปสนามแข่ง
ผมขอโทษ
ทำไม ทำไมคุณไม่พาไปสนามแข่ง
ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
เนี่ยมาขวางรถ
ตำรวจเกือบสิบนายอะเมื่อกี้
ไม่เยอะ
รถ
ทำไมคุณไม่พาไปสนามแข่ง
ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว อันนี้สารจริงนะเนี่ย
เขาเขากลัวจริงนะเนี่ย
สารจริงสารจริง
เนี่ยเขากลัวดู
ดูดูขนลุกเลย
จริงเขากลัวจริงกันเนี่ย
ไม่ปวดขี้
รถสามร้อยมา
พร้อมชาร์จอะคือหนีไม่ได้
จริง
ไม่ได้
ไม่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 คิดหนีอยู่แล้วครับ
ใช่
เรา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 บริสุทธิ์ใจถึงแม้เราจะไม่บริสุทธิ์จริงๆหมายถึงว่าเราไม่ซิงอ่า
อ่า
ประมาณนี้ก็ก็
มาได้ไงวะ
เป็นเส้นแข่งนะ
เคยมี ก็เคยมีแฟนมาแล้วอะไรเงี้ยอ่ะไงต่ออ่ะกล้องเราอ่ะ
อันนี้ไงเขาบอกว่าเราแข่งรถ
กลับเถอะ
อ่าแต่ที่จริงมันไม่ใช่ไง พอผมพาเดินไปตรงนู้นมันก็มีรอยเส้นอ่า
ใช่
มันก็ไม่ใช่ของผม
สงสัย เออ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ให้น้องซาตินชนะเถอะเขาท้ายพายุจริงๆครับจบสวัสดี
จริงเหรอจบแล้วเหรอเอาไม่ถามเครื่องอ่ะ
จบละพอละ ไม่กล้าทำอะไรแล้วตอนเนี้ยกลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่รอดแน่
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่